<Happy> birthday ครับเร่องอะไรอยู่ครับโอ้ย,อยดีนะมันตกครับ Happy bước Happy bước Happy Birthday Happy Birthday To you Fowler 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 หนึสองสามแ่รองว่ไม่อยากนะหนึ่งสองาสองอตักไปแล้ว